สวัสดีครับผม ก็จะมาดูในส่วนของ อ้อยนะครับ ที่ทำตาม สูตร ทำตามหลักการที่มันถูกต้องนะครับ มันก็จะได้ผลมาแบบนี้ นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น สุพรรณห้าศูนย์นะครับ นะฮะอันนี้ที่งอกขึ้นมาได้บางส่วนแล้ว ครับเราก็ เอามา ใส่ถุงเพาะชำไว้นะครับ อันนี้ข้อตาเดียวนะครับได้ สามต้น หนึ่ง สองสามนะครับ อันนี้ได้สองต้น อันนี้กำลังขึ้นมาอีกครับเนี่ยหนึ่งสองสาม นะครับ ส่วนมากก็จะสอง เดี๋ยวมันก็จะแตกหน่อออกมาอีกนะครับ อันนี้ก็คือ พันอ้อยที่ตัดข้อตาแล้วบ่ม สองคืน นะครับ มันก็จะได้แบบนี้ ขึ้นแน่นอนครับโอกาสขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ ถ้าไม่โดนมดเจาะ แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่ดีฮะเพราะว่า ต่อให้มดเจาะได้มันถ้าถ้าถ้ามันได้งอกแล้วมันก็ยังไงก็ขึ้นนะครับ แต่ก็ระวังไว้ก่อนเป็นดีนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเมอริชาร์ด เมอริชาร์ดก็จะเป็นตัวนี้ ครับ นะครับ ตัดข้อตาแบบนี้นะครับแล้วก็บ่ม นะครับสังเกตว่าผมจะย้ำในเรื่องของการบ่มบ่มมาก ต้นนี้ต้นสวยเลย มอริชาร์ดนะครับตัวนี้ ข้อ อ่าตัวตัวลำมันจะเป็นสีม่วงม่วงดำๆนะครับมอริชาร์ด ส่วนสุพรรณห้าศูนย์ก็จะเป็นลำ เขียว เขียวเขียวเหลืองเหลืองนะครับ ถ้าลำแก่ก็จะเป็นสีเหลือง สิงคโปร์ก็เหมือนกันครับสิงคโปร์ก็ ตอนเล็กๆก็จะคล้ายๆสุพรรณห้าศูนย์แต่ว่า พอแก่แล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสวย อ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของที่ด้วยความใจร้อนนะครับ เออ ไม่จำเป็นต้องบ่มไม่ต้องนู่นนี่นั่นนะครับแช่น้ำปุ๊บเสียบเลยนะครับนี่ครับ อ่า สองอาทิตย์ครับผม มันจะเป็นแบบนี้ครับ นะ คือถามว่ามันขึ้นไหม มันก็มีขึ้นบ้างนะครับเนี่ย เนี่ยครับโผล่ขึ้นมาแล้ว นะครับ สองอาทิตย์ครับ สองอาทิตย์นิดๆด้วยซ้ำไป สองอาทิตย์นิดๆด้วยซ้ำไปนะครับ เนี่ยฮะสภาพ อันนี้ยางนานะครับ เอาไปหลายรุ่นแล้วครับอันนี้ เหลือไว้ต้นที่มันไม่สวย ต้นสวยๆก็คัดออกไปหมดละ ยางนา เก็บเองเพาะเอง ครับ อันนนได้มากระพี้ เขาควาย นะครับ ก็ หลากหลายครับทำให้มันหลากหลายครับเราไม่ได้ทำอย่างเดียว เนี่ยครับสภาพ นะครับ ใจร้อนแค่สองวันครับ นะครับ เนี่ยสภาพ ไม่มีขึ้นครับ นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ต้องบ่มนะครับยังไงก็ต้องบ่มครับ เพราะว่า เราไม่ได้ทำเยอะนะครับเราเน้นแบบว่า ทำแล้ว ทำไงให้มันทำน้อยแต่ให้ได้ได้มากแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวนี้ก็จะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับว่า ใจร้อนมากไม่ดีเลยนะครับ ตื่นเต้นว่างั้นได้มาปุ๊บเสียบเลย เรียบร้อยครับ มด นะครับ ดูครับ ดูครับ นะ เนี่ยครับ มดทั้งนั้น เป็นอย่างนี้ทุกลำครับ เป็นอย่างนี้ทุกลำ นะ สองอาทิตย์ เห็นอยู่สองหน่อครับที่โพ มีหน่อตรงนี้ นะครับเนี่ย แล้วก็ เนี่ยครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ฮะ แค่นี้แหละครับที่มันขึ้นสองอาทิตย์ แต่ราก ถามว่ารากมีไหมรากมีอยู่แล้วครับ แต่ตามันเนี่ยมันตามันไม่เปิดพอตามันไม่เปิดเสร็จปุ๊บ มันมีแต่รากครับ นี่คือปัญหาของ อ่า มือใหม่นะครับ มือใหม่ใจร้อน พอมันมีแต่รากปุ๊บตามันไม่เปิดมันก็ไม่ขึ้นครับ แต่ก็รอดูกันต่อไปครับว่าในเมื่อมีรากแล้ว ระยะเวลาที่มันจะขึ้นจริงๆเนี่ยมันนานเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ขึ้นเลยนะครับ แค่นี้แหละครับ มันก็ นะครับ สรุปแล้วก็คือต้องบ่ม นะครับ ไม่บ่มมันก็จะเสียแบบนี้ จากที่ใจร้อนเลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ทั้งหมดนี่รู้สึกว่าจะ สามสิบกว่าข้อตา สามสิบข้อตา ครับ สามสิบกว่า เนี่ยมันขึ้นแค่นี้ ตั้งแต่ได้มาทั้งหมดเลย นะครับ ใจร้อนแค่สองวันแต่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เสียเวลา อย่าทำ เหมือนจะขึ้นนะครับเนี่ย ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับว่ามันจะขึ้นไหม มันอาจจะ เปอร์เซ็นต์การงอกมันน้อยมากนะครับถ้าไม่บ่ม โดยเฉพาะ ตัวสิงคโปร์เนี่ย มันจะ ขึ้นช้ากว่า มริชาร์ดขึ้นช้ากว่าสุพรรณห้าศูนย์นะครับ เนี่ยครับ อันนั้นสองอาทิตย์ใช่ไหมครับ อันนั้นสองอาทิตย์ อันนี้ครับ เกิดจากการบ่ม แช่น้ำชั่วโมงเดียวครับชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ถึงคืน แล้วก็ <coughs> เอาขึ้นมาใส่ถุงมัดปาก ใส่คูถังไว้ บ่มไว้สักสองคืน ขึ้นราก ปักชำ แค่นั้นเองมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ คือตอนนี้ กำลังพยายามที่จะ หาสายพันธุ์ อ้อยมาทดลองปลูก ให้เยอะที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็จะมี ที่มีอยู่ได้มาก็ สุพรรณห้าศูนย์ สิงคโปร์ นะครับ อ่าแล้วก็อีกพันหนึ่งที่คิดว่านะครับมันก็เป็นสิงคโปร์อ่าเป็นพันธุ์สิงคโปร์เหมือนกันแต่เป็นเป็นพันธุ์ดัดแปลงมา ก็จะเป็นพันธุ์ศูนย์สี่สิงคโปร์เหมือนกันครับ คือมันปกติแล้วสิงคโปร์เนี่ยมันจะมีขนตรงยอด นะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็น พันธุ์ศูนย์สี่ สิงคโปร์เหมือนกัน แต่ไม่มีขนแต่แข็งกว่า นะครับ ก็ลองดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันจะ อ่า ขึ้นลำมาเหมือนกันไหม แต่ในส่วนของข้อตาเนี่ยต่างกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีศูนย์สี่เนี่ยไม่มีขนแต่ว่าตาเนี่ยมันจะโต ตาโต ตาเหมือนเม็ดข้าวโพด ไม่มีร่องนะครับ แต่ลำเหมือนกัน นะครับ แต่สิงคโปร์เนี่ยจะมีร่อง ให้ดูร่อง มีไหม ไม่น่าจะเห็น ตรงข้อตามันจะมีร่องแบบนี้ครับเนี่ย จะมีร่อง อันนี้ข้อตา อันนี้จะเป็นร่องยาวขึ้นไป นะครับ แต่อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นสิงคโปร์ที่แบบว่า อ่า ดัดแปลงมาก็จะไม่มีร่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม อ่า ในวันต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับผมที่เข้ามาชม ขอบคุณครับ